สวัสดียามบ่ายจ้า ลงท่งลงท่าหาแนวอยู่แนวกินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปค่ะตามนิตยาไปเลย
ก้นปูก้นหอยไปจ้าพี่น้อง บ่มีเวียกมีงานก็พากันลงท่งจ้า ขุดมาขุดมา
ขุดปูจ้าแต่ยังไม่เจอรูลงอ่ะ
นั่นเด้เสียงหยังล่ะกอกแกก
เสียงหิน
อือหือ บ่มีช็อตเด็ดๆไปฝากพี่ฝากน้องเลย
หอยค่ะเนี่ย
หอยค่ะหอย
หอยค่ะ ยังไม่เจอรูปูเลย
นี่ไงรูปูอยู่ข้างหน้าเธอนี่
ไม่ไปถึง
อืม คุณยายเจออะไรไหม
เจอหอย นี่ไงรูป
เจอหอูย โอ
เออ
้
นี่ไงรูปู
นี่ไงรูปูพี่น้อง
อืม อืมปูนะปูนะรู ดูรูสิ ใหญ่มาก
โอ้โหดังปึงปึงเลยอ่ะ อันเดียวหูหนึ่งเลย
แล้ว
พุ่นมันสวนกันไปทั้งพุ่น
อืม สองรู
ใช่ มันมีสองรู โอ้
สงสัยสับแล้วมั้ง นี่สับจริงๆด้วยเนี่ยหอยนานนะเนี่ย
อืม โอ้ หอยนาจริงด้วย ใส่คู่เลยค่ะยาย